กลับมาสู่รายการนะครับนะเพลงสนุกสนุกของพี่เปียกในหลายทอง นะครับเมียโทรมานะครับนะเดี๋ยว นะต้องเงียบๆนะคุณเสรี <laughs> เดี๋ยวเมียโทรมา ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการทางสถานี นะครับนะที่ผมเห็นในจอในขณะนี้ก็มี นะคุณก้อยตังวรพรตังกชูนะครับจากมหาชัย นะครับนะ คุณมุกนะครับจากพังงานะพี่ช้างจากตลาดภู นะครับนะแล้วก็คุณเสรีนะจากปทุมธานี หนุ่มรูปหล่อปทุมธานีคุณเพียงดินจากคลองใหม่นะครับแล้วก็สาเบลล่าจากคลองใหม่ด้วยนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รายการของทางสถานี นะครับนะ ช่วงนี้เดี๋ยวขอพูด นะในสถานการณ์ปัจจุบันนิดหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกโรคภัยไข้เจ็บมีเยอะนะครับเพราะว่าโรค โควิดกลับมาเป็นรอบ2อีกแล้วนะฮะหลายโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ให้คนไปฉีดยาที่โรงพยาบาล ธนบุรีนี่ก็เปิดโอกาสให้คนไปฉีดยาจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะฮะฉีดยากระตุ้นนะ กระตุ้นเข็มที่2ที่3ที่3ที่4นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึก โรคโควิดกลับเข้ามาอีกนะเพราะว่าคนชะล่าใจ นะแต่ตอนช่วง สงกรานต์เนี่ยคนเปิดหน้ามากนะฮะเล่นเต็มที่เลย <laughs> มันเลยกลับมาอีก <laughs> ในวงการนักร้องวงการนักแสดงก็ป่วยกันเยอะนะครับนะอย่างที่เห็นนะฮะที่เขาส่งเข้ามาให้ผม นะ ช่วยประชาสัมพันธ์ก็มีอาจารย์ชลธี ธารทอง นะครับอันนี้ก็ ป่วยนะท่านก็ป่วยมานานนั่นแหละนะฮะแต่ว่า นี้เริ่ม ที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับนะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะครับตั้งแต่วันที่24นะครับนะมีอาการหนาวสั่น หลังอาบน้ำ หนาวสั่นหลังอาบน้ำมันโควิดอยู่แล้วนะผมว่านะ <laughs> เพราะผมเคยมีอาการอย่างนี้นะ มันหนาวสั่นๆยังไงไม่รู้นะเจอแอร์ไม่ได้ นะครับตอนหลังมาเนี่ยฮะ นะ เขาบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับนะครูปุ้มนะภรรยาของอาจารย์ชลธี ธารทอง นะครับแล้วก็เอาเข้าโรงพยาบาลที่กาญจนบุรี นะครับนะแล้วก็ ให้กำลังแรงใจนะครับเพราะว่าท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ นะครับนะโดยเฉพาะวงการลูกทุ่งนี่ฮะเวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะจะไปเยี่ยมเยียนกันตลอดเวลา นะครับนะจะไปส่งพวงหรีดบ้างจะมี หลายสมาคมนะที่ดูแลเรื่องนี้อยู่อย่างสมาคมนักร้องลูกทุ่ง สมาคมนักเพลงอย่างนี้นะครับนะ ก็จะมีการดูแลโดยเฉพาะวงการศิลปินนะโดยเฉพาะนักร้องนะครับนักร้องนักแสดงอะไรต่างๆนี้นะครับเพราะว่ามันมี ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือดารานักแสดงเนี่ยมันไม่ใช่ข้าราชการนะฮะ นะเขาต้อง ไปรับจ้างนะ <laughs> ถึงจะได้ตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าสมาคมเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือล้มตายไปเนี่ยบางทีก็ไม่มีใครช่วยนะครับนะก็อาศัยเพื่อนๆนี่แหละนะช่วยกัน นะเพราะว่าไม่ใช่ข้าราชการนะ ถ้าข้าราชการก็มีเงินบำเหน็จบำนาญมีสวัสดิการอะไรต่างๆเขาช่วย นะครับนะ วงการนักร้องวงการนักแสดงเนี่ยนี้ก็คนเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะนะที่เห็นไปในสัปดาห์นี้ก็2คนแล้วนะครับ ที่เสียชีวิตไป นะที่เมืองกาญจนบุรีก็คนหนึ่งอันนี้เป็นนักเรียบเรียง นะ นักเรียบเรียงเสียงดนตรีนะฮะ หลายบทเพลง นะครับ นะเช่น เพลงนะที่ดังในอดีตผมก็จำไม่ได้เพลงดังอดีตหลายหลายเพลง นะครับนะที่เป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานนะครับแต่นักร้องก็ ถือว่าปีที่แล้วนี่ก็เอานักร้องไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เกือบหมด <laughs> ทั้งไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ หลายคนนะฮะนะนักร้องปีที่แล้วนี่ล้มหายตายป่วยไปเยอะนักแสดงก็มีอย่างสรพงษ์สมบัตินี่ก็ไป เหมือนกันนะครับนะปีนี้ก็อย่าให้เป็น นะโรคร้ายอีกเลยนะเจ็บไข้ได้ป่วย นะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลสุขภาพนะ ผมเห็นภาพคุณเพียงดินไปวิ่งเนี่ย นะ ที่ไร่ขิงนี่นะโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย <laughs> วิ่ง10 รอบนี่ไม่ธรรมดานะคุณเพียงดิน นะครับ เอาเดี๋ยวฟังข่าวก่อน10 นาทีครับ
ต่อจาก